โอ้ย มันงอนไงไม่ยอมไปอมไง เอ้ย Ordinary คืออะไรวะเมื่อกี้อ๋อแค่ไม่ถ้าไม่เปิดถ้าไม่เปิดเถิด
ก็ไม่เปิดเทรด no เปิดเทรด
ไม่เปิดเถิด เอ้ยผมมีวายผมมีซินด้า เอ้ยผมมีวายจริงๆผมมีซินด้าแต่ผมขายซินด้าไป เอาไหมเนี่ยเหรอ รอก่อนเนาะ
เอาอะไรมึงเป็นคนเปิด Gambit ได้ ไม่ต่อให้เปิด Gambit สามพี่ก็ไม่เล่นโหมดเนี้ย พี่เล่น Gambit ห้าอย่างเดียว
仲間にせんにじゅうご。
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า เตรียมพบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธของ Richman Shop และเหล่า player อีกมากมาย แถมตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กิจกรรมอัดแน่นทุกวันและกิจกรรมของลับพิเศษจาก Ragnarok Genesis Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า จะจัดในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม ที่ศูนย์กลางประชุมสิริกิติ์อย่าลืมแวะมาที่บูธ Richman Shop ล่ะ
เฮ้ยกูได้ในโกแบก
<laughs> เหี้ยกากไอ้สัส
กูไม่เล่น
Golden Guillotine Katarina ว่าไง อยากเล่นบ้างวะ
Water Wave
ปื้มไม่อยากเล่น อ่ะไปได้ปะ
Water Wave เหรอ อะไรเล่นอะไร
Golden Guillotine
คืออะไรอ่ะ
ขอ augment ของ Executioner แล้วก็มันจะ drop สมบัติ
อ๋อ
ถ้าเกิด Execute เราฆ่าได้
ไปดิเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นไอ้นี่เคียวแบก
แต่มี Wandering Trainer นะ ไม่เอาอันนี้ดีกว่าคาตาใส่เลยนะ Max Arcana Ordinary ไอ้ปื้มคาตาใส่อะไร
ใส่หน้ามึงอ้าว
เร็ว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 
คาตาเหรอ
ฮอตฮอตฮอต
คาตาใส่ฮอตใส่ไอ
Edge of Night แล้วก็ไอ้นั่น
อะไรนะเอทอไนท์เออแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนั้นแหละเออ
นาชอ
นาชอต
ทำไมใส่ผลไม้แลกคาตาแม่งได้ไอ้นั่นเหมือนเฮียปื้มเลยวะ <laughs> ชื่ออะไรวะ Black Arcana ไอ้สัส
ผมได้คิวมาวานามาโมเตอร์เวสอะ
เฮ้ย สบายปะ
ไปดู
สบายจริงปะ
สบายดีไม่มีคนเล่นแล้วหนึ่งคนอะ
อย่าลืม mark คาตาให้พี่ละ
กูไม่กลัวเลย ตัวอะไรวะคาตาอ๋อกูไม่ได้เล่นแล้วก็ลืมตัวด้วย
ไม่ไหวแล้วทุกคน
อืม
ซอสผมต้องร่วมไม่ไหวก็ไอ้ปื้มไปว่าเขาใส่อะไรกันวะ
สงสาร
Trickster not done dead not done dead คืออะไรลองเปลี่ยน not done หน่อยดิเฮ้ย
ก็ไอ้
ได้เหมือนปื้มละ
น็อตดันก็
เชียมาแล้ว not done dead มาแล้ว not done dead
น็อตน็อตยันเย็ด
เมื่อเราถูกสังหารครบแปดรอบนะครับ ได้เลือดสิบแปดดูเลือดสิบแล้วก็แอมอีกยี่สิบห้า
น็อตยันเย็ด คอนที่จันเยซิน forever อะไรวะ forever อะไร
มีแอมตั้งยี่สิบห้าเอ้ยมีดูดเลือดตั้งสิบเอาฮอตออกวะที่ผมมี Giant Belt ผมต้องหาธนู
อย่าเลย
หาธนูกระดาษการสังหารของ unit Executor มีโอกาส
คิว
drop สมบัติเพิ่มเติม ซึ่งสเกลไปตามโอกาส critical อีกทั้งมูลค่าสมบัติยังสามารถติดอีกทั้งมูลค่าสมบัติยังสามารถติด critical ฮะไม่อ่านแล้วงงวะ
ก็คือคุณสมบัติอะที่ได้มาโอกาสติด critical จะปัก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 ไป
งง พูดใหม่ดิ
ก็คือก็สมมุติว่าได้เงินหนึ่งบาทใช่ป่ะถ้าอยู่เราอยู่เราชนะเอ้ยเราเราฆ่าได้แล้วเราโอกาสติด
อ่า
critical เยอะก็มีโอกาสได้สมบัติเยอะขึ้นนั่นแหละ
อีกทั้งมูลค่าสมบัติยังสามารถ critical ก็คือหมายถึงว่าสมบัติมันอาจมีแบบติดคีเพื่อแบบได้ของดีขึ้นอะไรเงี้ย
ก็คือ drop ดีเอ้ย drop ดีขึ้นนั่นแหละ drop ง่ายขึ้นและ
drop rate drop rate
drop ได้ดีขึ้น
งี้ก็เล่นแค่โรงเรียนห้าปะโรงเรียนห้า
แต่ก็เกลือหมดแหละถ้า
execute เยอะๆ
ก็ได้ ถ้าอยากเล่นก็แล้วแต่ก็ทำอะไรก็ทำ
ไม่ได้มันไม่ตามเว็บ
ควาย
อันนี้ด่ากูปะ
ด่าคอม
เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นโรงเรียนห้า execute เยอะมาแล้วไม่เล่นเจ็ดหรอครับ
ควาย
ที่นี่มันด่าผม
ไม่ใช่เอ้ย
ธนูเฮ้ยมี มีกระทะด้วย
กระทะ
เอาจริงหยิบได้นะเนี่ยสัตว์
แวบ กระทะกระทะกระทะเชื่อผม
ใช่ หยิบไปทำ execute อะ
อ้าว
ทำ execute ไงจะได้ลงโรงเรียนเยอะขึ้นไง
กูก็จะมาให้กู
มีหมัดปะ
นี่ไงกูหยิบมาแล้วเนี่ย
<laughs> คอมโบ หมัดแรกอะไรมีล็อตกับผ้าคลุมไม่ใช่สองอันเลย
ล็อต ล็อตจะเล่นเคลแบกอะ
พี่ดักทุกทางแล้วน้องจะเล่นไงพี่น้องมันหน้าแม่ง
ไม่
โอเคป่ะทุกคน
อยากได้นา
มันหมดด่านนี้นะ
ต้องสองเอ้ย เออผมไม่มีแล้วอะผลไม้มันหมดแล้วอะไม่ได้แล้วต้องไปเอาอันนี้แล้ว Shadow Clone
ไหนละกันพี่อะ
เพราะมันเป็นสี่บาทอยู่แล้ว
เอ้ย คาตาพี่อะ
ลืมมาร์คโทษทีอ๋อไม่มียังไม่มีเฮ้ยโซลิงเลเวลโลโซลิงเลเวลโล
มันใส่มันใส่โคบุโกะอยู่ปะเออพี่โดนโคบุโกะมันต่อยอะ สู้ไม่ได้
ไอเดียมันก็
อุ้ยได้ตังค์แล้วอุ้ยได้สองบาททำไมเงินไม่เห็นติดคีเลยเงินมันติดอย่างเดียวนะ
ความหมายของมันคือ ติดเพื่อน
ติดล้ออะไร
อ๋อ
คาตาสองตัวส่งมาตัวนึงเอาแล้ว not done dead มันไม่ติดอะเดผมต้องแพ้หกรอบอะเพิ่งสองอยู่เลยไปตายที่คาตาไอสัตว์
Not done dead คืออะไรวะ
<laughs> not done yet รีบให้คาตามันตายก่อนนะไม่มันจะได้
ที่หลังก็หยิบโซโล่หรือเล่งมา
มันจะ <laughs> มันจะได้รีบใช้ไงผมอุตส่าห์บัฟมาให้เหลือหกรอบเมื่อก่อนแม่งตั้งแปดรอบไม่คิดแม่ง ตายเร็วชิบหายโดนลูเชียนยิงล้มเลย
Not done dead มันมันได้ Final Access หรือผมขาย ขายไอ้นี่ดีวะ
ขายเคลอ่ะ
ขายคิวอะ ไม่เอากูไม่ถึงเวลสิบอยู่แล้ว
ใช่ มึงพูดถูกแล้วอย่าไปโลภเลยเพราะเราเซน
กูไม่ถึงเวลสิบอยู่แล้วกูเอาเน้นเชลซีดาวแบกดีกว่า
ไม่แต่โอ้ผลไม้ไอ้ที่นี่ก็กากนะเนี่ยไอ้เซอร์ซิกซิก
มีที่อะไรดีเลยเชลซานดอย
เดี๋ยวเปลี่ยนได้ไงเปลี่ยนได้ที่ไม่ใช่ Final Essence ไงโคตรขยามาอาจจะเล่นสี่ดาวไหม
ชนะ เล่นดิ
ถ้าเล่นก็ นี่มันเดาแรงมากเลย
ไอ้เหี้ยเล่าเล่าจนกูรำคาญเลยเนี่ย
เอ้าเอ้าเอ้า
เล่าจนเตียงโยกอะ
โคตรมัน
ไปไปมากูไม่เจอไซส์หรือว่าเจอแต่กูไม่ได้ซื้อวะ เอ้าเคียว
เอ้ยไม่มีของคาตาเลยช่วยด้วยป่วย
เคียวเขาใส่ของใหม่กันแล้วเหรอ
ใช่ใส่ใจแอนเลดบัฟอีกอันหนึ่งอะไรวะจำไม่ได้ดับเบิลดอนมั้ง
เอ่อลาบารอนไม่ไม่
เออ
ไอ้นี่คีไอ้ใจแอนเรดบัฟแล้วก็ใจแอนสเลเยอร์เอ้ยใจแอนคุณเอ้ย
ฮะ
ใจแอนจูกาเลต
ใจแอนเลดบัฟแล้วก็ใจแอนเยอร์
โทษที โทษที ใจแอนจูกาเลตเรดบัฟใช่ป่ะ
ไอ้ที่นี่เล่นกูแล้วไอ้สัตว์ดูทรง
ติดล้อ
สามเอ่อไล่สี่ห้างานนี้ไม่เล่นเราอยากชนะรอบนี้วะได้ห้าสิบบาทพอดีเลยไรวะทีปื้มเล่นคาตาผมยังส่งมันให้มันสองตัวตอนไม่โล
เงียบดีสุดกูไม่อยากเจอกูไม่กูไม่เจอที่นี่
ไอ้ที่นี่ไม่ส่งให้ผมสักตัว
กูกูไม่มีให้กูส่งไปเลยกูสุด
หนูเริ่มฉ่องยังพวกคุณเริ่มฉ่องยัง
กูฉุดแล้วไอ้เหี้ย
ผมถามแค่ฉ่องหรือยัง
กูฉุดแล้วกูสุด
ผมขายเอสเรียวตังห้าสิบบาทไปเลยนะ
คนไม่ได้คนทั้งหมดเลยสุด
นะอะไรนะทุกคนพร้อมจะ ปฏิบัติการทุกนายอะไรนะวอเตอร์โล
เอ๊ะ
เอาคีไปอีกวะเมดวิว
คุมไอเทมดีไหมนะ
คือถ้าจริงๆไม่มีนาชอไม่มีนาชอผมใส่สไตรเกอร์นี้ได้นะ
นามะต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนามะถ้าไอเทมไม่สมใจอยากเดี๋ยวผมลงไอ้นี่ให้
เอาหยิบมาแก้ว โอ้ย
ผมหยิบมาละ ผมไม่สน
ชีวิตกูจะเฟกก็ไม่ให้กูเฟก
ไม่มึงต้องฝอ
เอาอะไรของพี่แบบนึงพี่จะเอาดาบอะเอาอะไรเอาอะไรจากพี่แบบนึงมาดู
หมัด อย่าบอกนะใช้อะอ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
เหี้ย <laughs> เอาอย่าพี่เลยอย่าบอกนะใช้
พี่ใช้เชนเวสธนู
เชนเวสธนู
วิเชียมุนโดแบบมีฟิกเกอร์เบดเดี๋ยวเดี๋ยวมุนโดมันตีสี่ช่องแล้วนะยืนช่องสามทำไมอ่ะไม่ตามแพทดูทรงและบัฟมาให้ตีสี่ช่องแล้วนะครับ ไอเอาเชนเวสแล้วมึงเอาอะไรที่พี่
เอาอะไรก็ได้มาไม่ไม่สนใจละเอามาเลย ไม่ไม่มันผมไม่มีอะไรเลยที่ต้องการอันเนี้ย
เออ
ไม่อะไรไม่มีอะไรที่ผมปรารถนา
เหลือธนูนะได้ธนูแล้วรีบรีบส่งซิกมา
ได้เลย เดี๋ยวซิกไปบอกเลย
อ่าลงตัวซ้ำไปนะครับเพราะว่าอยากได้ตังค์รอบหน้าโลละเวลหก
Final Essence อยู่เวลนี้ได้ไงวะ เอาเสร็จกูดิ
เอ้า ฮะ ปรับเหรอเดี๋ยวไปดูให้ Final Essence Maximum Level ห้ามันเปลี่ยนมันเขียนแค่ Maximum Level ห้าแทนแล้วอะปรับตอนไหนวะกูอ่านทุกแพ็คกูไม่เห็นรู้เลย ก็คือก็คือเวลหก
ขออนุญาตขึ้นหกขึ้นสิบเลยนะ
ก็คือเวลหกปื้มจะไม่เจอเวลห้ายังเจออยู่แค่นั้นแหละอุ้ยตะหลิว
ผมขึ้นสิบแล้ว ใช่ อุ้ย ผมออกก่อนเดี๋ยวผมออกให้
ไม่พี่หยิบ
เอ้ยมันส่งไม่ได้นี่หว่า
ใช่มันส่งไม่ได้มึงเล่นเคลมึงจะเอาตะหลิวไปทำไรกูจะไปทำโรงเรียน
เอาเปล่า ก็ถามดู ก็เผื่อไม่ได้ไงเดี๋ยวบังให้
<laughs> ไม่โรงเรียนก็ทำ execute อะแต่ผมว่า
อยากได้ธนูได้เอาปะ
execute มันเยอะแล้วอะทำโรงเรียนดีกว่าโรงเรียนใช้น้ำตาเอ้ยพี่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 น้ำตาไปดิ
ก็เอาน้ำตาใส่ไปดิเอาน้ำตาใส่ไป
ไม่ไม่ไม่มันไม่หมุนไอ้สัตว์
อ๋อไม่ใช่เนี่ยอ๋อ <laughs> ตัวไอ้เหี้ยมาแล้วนี่ไงอยู่กับกู
ธนูมึงมายังไง อ๋อ
เอ้ยแชมเปี้ยนห้าทองแล้วก็ติฟโกฟอันหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยเป็นหน้าทองจ้ะ ปื้มเล่นห้าบาทป่ะล่ะเผื่อพี่ส่งให้หรือว่าปื้มไม่เล่น
ห้าทองเหรอ มีวรัตเนี่ย
เอาป่ะล่ะหมายถึงว่าพี่ไม่ได้อยากได้อะไรอะ
เอาเอา อ่ะเอาวรัตมาให้ผมเออวรัตเออแจ๋ว
มึงหันมาดูวารัสดิ เอาเปล่า
ขายทิ้งกันไป
มึงหันมาดูวารัสมึงเดช
เห็นแล้วกูรีบวาร์ปกลับไง
รีบกลับให้ไวเฮ้ยคาตามันครบยังเนี่ยน็อตดันเย็ดอะอ๋อครบแล้วนี่หว่า
ไม่เจอคาตานามะเลยวะ
เอาไหมเนี่ยขายเลยนะอยู่เนี่ย
ขายไปเลย เฮ้ยมันใช้นี่วะอ๋อไม่ใช่
โอเคผมโรงเรียนเจ็ดเวลหกเลยล่ะ แถมมี execute ด้วยสามห้าเลยเฮ้ยคาตาผมยังไม่ส่งเลย
เออกูยังไม่เจอคาตาเลยมีคนเล่นแย่งเล่นแย่งแน่เลย
ยี่คาตาผมยังไม่ส่งดาวเลยคืออะไรวะ
พี่ขวายฮะ
ห้าบาทกับตีฟเหมือนกันอะ
ตีบดิ
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่หยิบอะ
ว่าน่าหยิบตีฟให้แม่งเฮียแม่งด่ากูเป็นยาอ่อนต้องชุนเลยไอ้สัส
ไม่ใช่ ไอ้ไอ้กินมันแซกสามดาวอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มัน
อ๋อผมผมผมโรงเรียนเจ็ดไม่ได้นี่หว่ามันต้องเลเวลเจ็ดอยู่นี่หว่าใช่ใช่ โคล็อกโซเอ้ยผมชอบเจสอันนี้นะเก่งดิเจสอันสเตอร์เอบ๊อบอะ พี่โรงเรียนหกพี่โรงเรียนหกทำไมวะ <laughs> ผมต้องดบเคสลีนลงคาลงคาริต้าเออกูโรงเรียนหกทำไมเนี่ยยังไม่มีใครช่วยเตือนสักคน ยาโอคุณซู ไม่ทัน ยาโอมันทินนี่เทอร์เรอร์ ใครโยนอะไรมาวะอุ้ยขอบคุณครับ
แล้วเจอทีเดียวสองตัวด้วยนะ
สี่บาทเราไฮเจโฟไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่เอาเอาไอ้นี่ครับสันติ
เจอทีเดียวสองตัว รบกวนเก็บไปด้วยนะครับ
ขายทิ้งไปแล้ว
พี่จะเป็นโรงเรียนเจ็ด execute ห้าโคตรตึงอ่ะ
คำไม่ได้หรอกคุณต้องมีตาเหลียวรอช้าๆนะ
เฮ้ยลูกแก้วลุงไอ้สัตว์ได้เหมือนของเหมือนกันนะได้ห้าบาทสองตัว ลองเก็บดิ ได้เก็บดิ
ไม่กล้าเก็บ
โอ้ยใส่อาร์ตเลยพี่พี่ได้บัมกับโยเนะ
อุ้ย
what the fuck ฮะเรเดียนแสงไอ้ปื้มเรเดียนนั่นน่ะเรเดียนเหมาะสมแสงอ่ะ
อ๋ออุ้ยเออว่ะ
ได้เหรอ อุ้ย
เฮ้ยผมใส่ให้เคียวดีเปล่าวะ
ปื้มพี่มีฮอตที่ไม่ใช้อ่ะปื้มใช้ป่ะ
ฮอตฮอตมันใส่กันได้ด้วยเหรออ๋อ ได้
เฮ้ยเร็วหน้าแป๊บนึงนะคนดูถ้างั้นฮอตไปอยู่กับเจสป่ะ แต่ผมต้องเล่นเจสสามด้วยเหรอถ้างั้นนะ นั่นคือคำถามถ้าเล่นตอนนี้โรงเรียนห้าหกเจ็ดถ้าเล่นโรงเรียนเจ็ดถ้างั้นซื้อเรียวหน้าก่อน การเรียนสองยังวะการเรียนสองไปเพิ่มใช้เคสันตัว เคไม่เจอหาเลย อะไรวะเนี่ยโคโลเนเดเราโรงเรียนเจ็ดเอ้ยตายซิวไม่เอาไม่เอาโคโลเนเราลงตัวละครเพิ่มได้เอ่อห้านะครับเคสลีนหก
อุ้ยได้ตา
drop ไลท์ไปก่อนเป็นเจ็ดไม่ไม่ไลท์ต้องอยู่โรงเรียน แล้วพวกนี้ไปหาใหม่ได้ เซราฟีนจากไปเชี่ยอะไรอะเอามาได้ห้าบาทกี่ตัวเนี่ยได้ห้าบาทสามตัวเลยเหรอผมได้เซราฟีนมาด้วยอะ เดียวหน้าอีกตัว พี่ปื้มเงียบกริบเลยคนดู
แป๊บนึง
เลียวโอเคคาตาผมหก
อุ้ยเอ้ยชวนคุยเหี้ยแสบเหี้ยสัส
ซึ่งรอบหน้าปื้มส่งได้ใช่ไหมครับ ถ้างั้นผมควรจะสไตล์ปะ แล้วเหลือเจาะเวทถ้าได้เจาะเวทก็ถอดถอดแท็บให้เพื่อน
ว่าแล้วคุณลงคาตาซ้ำเลย แบบนี้เนี่ย
ลงคาตาซ้ำกันเลย
ไอ้ไอ
เคล้
เคลซ้ำ
พี่เป็นฮอตแสงคาตาที่ทุกคนล้วนมีลุง <laughs> ตอนนี้ใครใครเล่นห้าบาทนี่ได้เปรียบจัดนะ
ระเบิด
ไอ้ปื้มเล่นนะแต่ไอ้ปื้มไม่ได้ตัวห้าบาทที่เล่นเลย บอร์ดผมเนี่ยแม่งไม่เล่นตัวห้าบาท ขอคาตาหน่อยครับ ขอบคุณครับ สามดาวแล้วเว้ยปื้ม ลากันอะ
ลงเขียวซ้ำแม่งเลยจบจบ
เอ่อเอาจริงถ้าลากันสามผมคิดว่า ผมคิดว่าผลไม้ลากันไปเลย แล้วให้ลากันเป็นไอ้นี่ไปเลย execute ไปเลย คาตาขาดตัวเดียวมีตัวหนึ่งปะ
มี
ใช่เหรอ โอเคงั้นผมรอคาตาจากไอ้ปื้มเราขึ้นเวลเลยเดี๋ยว
มี
drop เจสลงเลียวหน้าไม่เล่นเจส เจสหรือเคเจสหรืออ๋อใช่ไม่เล่นเจสแล้วเดี๋ยวเคสลีนก็ไม่เล่นรอเล่นแมวทีเดียวโอเค ปื้มมีหนึ่งตัวเรารอสาม turn สบายสบายเลือดเท่านี้เราไต่ขึ้นมาได้อยู่แล้วเช็คกระทะอะไรเยอะแยะวะ
มันกูไม่ไหวแล้วนะคิดปวดหัวแล้วนะ
<laughs> ผมหยิบได้อีกครับกระทะ
แล้วเลือดเหลือ
<laughs> ปื้มมาวะล่ะ
กูเอาอะไรดีเนี่ยไม่เอา
ถ้างั้นปื้มขายคาตาพี่ไปเลย พี่หยิบมาเองละขายไปเลยเพราะผมยังไม่มีตัดฮิวผมเลยหยิบธนูมาเราได้
ได้
red buff ไปใส่ไอยูมิได้
นี่ตอนนี้เกมระเบิดเปล่าวะเนี่ย
อ๋อริวหน้าผมลงไปแล้วนี่หว่าก็เหลือแมวแมวแทนเจสแล้วก็ลง execute ไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆๆ โอ้คาตาสามแล้วเกมระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน เกมระเบิดตั้งแต่ลูกเกมระเบิดตั้งแต่ลูกแก้วลุงไอ้นั่น เขายังเล่นเคลอีกเหรอแต่ไอ้ปื้มได้เคลเรื่อยๆนะยังสู้อีกเหรอพี่โหดละเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ลงเรียนลุงเลยไอเทมเยอะจัด คาตาเอาให้ปับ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  ปับปับปับโอ้โห อุ้ยปื้มทำไมสามดาวมันโหดขนาดเนี้ย <laughs> กูรู้แล้วทำไมมึงมาช่วยกูเร็วจังอะไรนะ
พอได้แล้วก็หุบยิ้มไม่ได้เลย มันหุบยิ้มไม่ได้ด้วยตอนนั้น
กูรู้แล้วว่าทำไมมึงมาช่วยกูเร็วจัง เยี่ยมันยาอ่อนจัดสามดาวอ่ะกูแบบพุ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 บ
เรียกว่าหยุดยิ้มมุมปากไม่ได้เลย
แล้วรอบนี้พี่เวอร์จากมีตะหลิวมีกระทะของพี่เวอร์จัดอ่ะ
ขาดคาเซนตัวเดียวนั้น
เฮ้ยลูกแก้วจาก Golden X ไอ้ Golden Guillotine อ่ะแม่งให้ไซล่าเฉยเลย What the fuck
แล้วผมมีไซร่า
โลทีนึงเอา execute โอเคสวย
ไม่เอาไซร่าใช่ปะ
คาตา buff มาเหรอ buff มาตั้งแต่สอง patch ที่แล้วแล้วครับ buff มาเป็นมะเร็งแบบเท่าเดิมไซล่าไม่ได้เล่นแต่พี่มีนะเล่นไม่มึงเล่นหรือเปล่า
ไม่เล่นเล่นทำไมอ่ะเล่นวารัสอยากได้วารัสอ่ะ เอ้ยไม่ใช่อยากได้ไอเนี่ยไอใครวะคาเซนถ้าเจอแล้วรีบรีบกระดกแว่นมาหา
แมวเอสเรียวแทนเคสเจสเออใช่ใช่เอาเออจริงผมเพิ่งซื้อเอสเรียวด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ patch สิบห้าจุดหกใช่ไหมครับคาตามัน buff มาตั้งแต่สิบห้าจุดห้าแล้วนะ ไม่คิดจะตามอะไรหน่อยเหรอครับ
โอ้โห ไอ้สุวรัตน์สองแสง
โอ้โห
อ่า ถึงว่า หายเรียบเลย
มีคาเซนตวยเอาปะ
เอาเอามาเลย
คาเซนตวยรุ่นพี่โหเว่นอุ่นทำควยอ่ะเฮ้ย
เอามาดิวะ ไม่ทันละ
อะไร
อืมทำ
หรืออากาลิอ๋อไอ skill มันตันห้าใช่ไหมผมเหลือแค่อากาลินะครับเวลแปดขนลุกเลยสองแสนสองแสนก็แพ้ผมอะผมพูดแค่นั้นแหละกูเป็น Katarina วารัสมึงจะมาทำเหี้ยอะไรกูมึงยังไม่ทันได้แคร์มึงตายแล้ว
ขาดใครอ่ะไอโรงเรียนอะเอ้ยขาดใคร
ขาดแมวครับผมขึ้นเร็วเลยแล้วกัน
แต่ผมต้องขึ้นผมต้องขึ้นเวลอย่างเดียวผมโลไม่ได้
อากาลิกับแมว แมวมาแล้ว นี่นี่
If they insist on a fight, I will oblige.
เดี๋ยวผมย้ายของไลท์มาให้ ใครโยนที่อะไรมาแมวอ่ะ ลูกแก้วใครอ่ะอ๋อของของศัตรูศัตรูของกูไอ้เหี้ย
มัน
พี่มีเลียวหน้าหกตัวไอ้ห้าตัว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เฮ้ยเคียวมันเก่งกว่าผมว่ะอ๋อมันเวลเก้าแล้วเอาอะไรก็ได้ที่เป็นเงิน
เฮ้ยโรงเรียนลุงได้นะเนี่ยคนดูรอบหน้าเดี๋ยวนะเพิ่มมีโซอะไรส่งให้
มีสุ่มใหม่กับไอเทมสมบูรณ์
ไอเทมเท่านั้น มีโอกาสโรงเรียนไอ้นี่ได้
ของผมเป็นเงินเท่านั้น
เฉาะเกาะ ก็ก็ได้อยู่ โรงเรียน จริงเฉาะเกาะก็ตีทิ้งได้นะช่างแม่งใส่ไป
I love a challenge.
อ่ะโอเคผมได้ครบละ เรียบร้อยครับบอร์ด ปึงมาก มีวาระตัวหนึ่งแต่ว่าอีกนานกว่าจะส่งได้
I'm not here to make friends.
ถ้าอาคาริสอง โอ้ยเยถอดของหมดเลยนี่หว่าจริงผมต้องถอดของ อันนี้ไปให้อาคาริคาตาแรงขนาดนี้ไม่ต้องยืนแยกแล้วมั้งยืนแยกมาทำไมแยกซ้ายขวานะไม่ถ้าเล่นคาตามันไม่ยืนแยกซ้ายขวาอยู่แล้วครับยกเว้นถ้าคุณเล่นเคสลีนด้วยอันนั้นต้องยืนแยกอันนี้ไม่ต้องครับ ดูมันปั่นดิอะไรอะ ผมไม่เห็นบอร์ดอีกฝ่ายได้เล่นเลยเอาเออจริงตาให้ได้ไม่ทันละผมถอดไปหมดละรูปสามัญสมบูรณ์ รูปเล็ก
รูปสามัญเอ้ยเออรูปสามัญรูปสามัญ
ทำเคียวสีดาว
ตามค่าสินะ
กูรู้ว่ามึงไปทำอะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอถอดของด่านห้าเจ็ดครับแล้วเดี๋ยวถอดตาอันนี้ออกแล้วเอาฮอตมาให้อันนี้เฮียกูรู้เลยมึงเอาไปทำอะไรอะ
ไอ้ที่พอรูปสามัญนะ
สี่ดาวยัง
หยุดหยุดยิ้มมุมปากไม่ได้เลย
เป็นอะไรเรทหกอะอ๋อเวลเก้าแล้วเออนะบอร์ดนี้แหละเรทหกที่เหลือปืมต้องปืมต้องคืออะไร ปืมต้องคาเซนเต้สองดาวพี่มีคาเซนเต้ตัวหนึ่งส่งได้อีกสองรอบมีคาเซนเต้กับวารัตอะมีให้เลือกหมดเลย
เอาคาเซน
ยังอีกสองรอบ
เอาคาเซนไม่เอาวารัสแต่ซื้อไว้เผื่อมีคนทำห้าดาว
ปรึบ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  ลู Katarina ดิ ไอ้เหี้ยขยะแขยง
ขยะแขยงกูก่อนไหม
อะไรนะ
กูแพ้
มีคนตายแล้วไม่เป็นไร
กูแพ้ไมตี้เมก
ตัวอะไรอิว อิวอิวอิวตัวอะไรเดี๋ยวน้องอะโหล
ที่ของแท้งมันมีแค่อันนี้เหรอ
บัมเบิลน่ะเหรอ
ไม่เอาอย่างนี้เออตอนแรกจะหยิบบัมเบิลแต่แบบที่สั่นไฟสองอันแม่งเลย
ตัวสองบาทจริงนะเจ้า หยิบเอ่อ Void Star ไปให้อากาลีนะครับเอ้ยผมว่าของแมวไม่ต้องย้ายแล้วป่ะเดี๋ยวนะถ้าย้ายมันต้องมีที่ถอดของสองอันมันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องย้ายหรอก ตราบใดที่เราชนะเราจะย้ายทำไมแล้วก็รีซินแทนหมอนี่ได้ได้ execute อย่างเงี้ยคุ้มสุดละรอบหน้าส่งตัวละครได้ครับอ๋อนั่นก็เล่น rate หกเหมือนปื้มนั่นแหละแต่เป็น rate หกที่เคลไม่สามนะ เป็น rate แบบ rate หก cheating อ๋อแต่มันมีเอ้วารัสสองแสงอยู่ไหนอ๋อนี่ย้ายไปเย็ดตูดแม่งเอ้ยย้ายไปล้วงแม่งก่อนไม่เจอเจอบอร์ด rate หก
ผมเจอเนี่ยแหละผมเจอผมแพ้พวกที่นี้เนี่ย
ผมปั่นแบบปรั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 บอะ
ทุกคน
ปรับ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 อะไรอ่ะ ใช่อยากโรงเรียนลุงด้วยวะ ปกติไม่เคยเห็นคาตาโรงเรียนลุงแต่ถ้าพี่ได้เดี๋ยวให้ <laughs> อิวไปเดิม อ๋อเออว่ะทุกครั้งที่เล่นโรงเรียนเจ็ดมันจะไม่มี Katarina นี่ว่ะหมายถึงโรงเรียนเจ็ดแล้วไปลุงอ่ะ มันจะไม่มี Katarina อยู่ในนั้น เอ่อผมมีตีทิ้งอ่ะ จริงๆจริงๆก็ใส่ใส่ไปเลยป่ะต่อให้
วาระสองดาว
item มันซ้ำก็ช่างมันเพราะว่าเพราะว่าผมต้องการเอ่อโรงเรียนอ่ะ ปล่อยมันไอ้นี่ไปเอ่อเอาคาเทนเต้หรือว่าไอ้นี่ครับ
คาเซน
สองตัวเนี่ยนะ ถ้ามึงไม่ลงให้มันสองดาววะ
ต้องการตัวแท้ง
ไม่ถ้ามึงไม่ลงให้มันสองดาว
อะไร ไม่อยากขึ้นไอ้นี่อยากอยากขึ้นเก้าอยากขึ้นสิบ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคลืมลืม
อยากขึ้นสิบ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้พนันเซน
มีอยู่สามสิบบาทถ้วนเนี่ย เออขาดเงินอีกห้าสิบสี่บาทเนี่ย
นี้เรามาเจอยาโอสามกับเอ่อ kog'maw สาม เขาไหวแล้วปะ ยาโอตาย คาตาปั่นยังปั่นอยู่
โอ้ยเยี่ยมบลัดนี่
อะไรอ่ะที่คือเฮียอะไรวะไอสัตว์ไม่เข้าใจวะ
เลือดเราแดงปะ
ไม่แดงไม่แดง
ไม่แดงนะ โอ้ยไอเวทอีกคนหนึ่งผมอีกนิดเดียวเรามาต้องการ
ไม่แล้วมึงอีกกี่บาทจะขึ้นเลเวลได้สัตว์
ไอ้ไลท์ป่ะ ต้องการไลท์ป่ะ สามผมมีสามสิบแปดอ่ะผมไม่ซื้อเฮียอะไรแล้วเลยกันบอกอยู่ผมไม่ซื้อเฮียอะไร
เอามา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  พี่ไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่ Katarina พี่สามดาวพี่ไม่แพ้ใครเลย
กูกูแพ้ทุกคนเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ชนะชนะแพ้สลับชนะใช่ไง
มึงแพ้เพราะคาเทนเต้มันไม่สองบอร์ดเคล
ใช่ไง
บีบขึ้นสิบมันต้องคาเทนเต้สอง
มันมีคนเล่นคาเซนเตอร์สามสองสองอีกสองตี
มึงใส่น็อกเส้นแท็บใครนะอ๋อโอ้ยเฮ้ยนี่ไม่เอาแทงไม่ไม่เอาเลยเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใส่
ไม่บอก
น็อกเส้นแท็บมาตาฮาด้วยเหี้ยแม่ง damage สุดด้วยไอชิบหาย
ลืมเปลี่ยนไป เนี่ยจะเปลี่ยนให้คาเซนเต้พอดี
นี่เรา resistance ละกัน
คาเซนเต้เอาเอาพ่อไงควายเหี้ยกูของแท้เอาพ่อ ควายเอ้ยอะไรล็อกเก็ตล็อกเก็ตแก๊ปคืออะไรเอาแม่
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วได้โล่ซ้ำ
พ่อเหี้ยยาว
ที่ผมอยากเจอเนี่ยผมอยากเจอบอร์ดวารัสป่ะไปล้วงมาดิคาตาอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับวารัสสองแสง ปรับปรับปรับข้างหน้าหายละ ปรับปรับปรับวารัสแคสปรับปรับเอ้ยทำไมไม่ไปหมุนวารัสอะเอ็ดออฟไลท์วารัสก็ไม่มี อะไรอ่ะปื้มได้แต้มแล้วได้คลิปแล้วด้วยเนี่ย ดูคาตากูปรับปรับปรับ ปรับปรับ ปรับปรับปรับเอ้ยเคียวใครวะไอ้เหี้ยโอ้ย แล้วเราแดงมั้นี่
แดงแล้ว เกมเนี่ยแดงแป๊ดเลย
แดงแล้วแดงแล้ว
เป็นนอนเลเซนเด
เพื่อนพาผมแพ้แล้ว
โอ้ขาดเงินนะ
หลังมัน
เจ็ดสิบสองหรอ
ลงอะไรดีวะ Protector เซอร์จิตลงเฮียนี่ก็ได้เซอร์จิต ไม่ผมลงนี้เลยกัน มันไม่มีรูเดินแล้วอย่าลืม position นะครับ
Position Position ก่อน Position ก่อน
สิบแล้วเหรอ
ยังขาดอีกสิบสองบาทขาดอีกเจ็ดบาทเนี่ยกูขายบอร์ดก็ไม่ได้ตัวละครไม่มีเลย จะขายบอร์ดแบบวันนั้นกูว่า
เฮ้ยมันย้ายคาตาดีไปขวาไอสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมันย้ายคุยเอ้ย
แต่ไม่น่าใช่ปัญหาป่ะสุดท้ายแล้วอะถ้าคุณข้างหน้าคุณละลายไวคาตาผมก็มาแล้
เดี๋ยวนะ มันไม่เอาเคียวลงนะ
ว คาตาผมก็มาแล้วแค่นั้นครับ คุณจะย้ายไปไหนอะ ไปไหนอะ
มันไม่เอาเคียวมันไม่เอาเคียวลงเว้ย
เฮ้ยปื้มชนะอยู่เว้ยปื้มชนะอยู่เว้ยทุกคน
มันไม่เอาเคียวลงนะมะอ๋อมันจะทำดีซินสามดาว
ดีซินอยู่ที่อยู่ที่พี่ตัวนึงมันจะสามดาวได้ยังไง
โง่
โอ้ยมันมีดุ๊บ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 
I'm not here to make friends.
มันสามแล้ว
อย่าให้มันได้โชว์ปะ
ขอขอดูขอดูรอบนึงขอดูรอบนึงกูไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไอ้เชี่ยกูเพิ่งเห็นว่ามันมีดุ๊บไอ้สัส
I told you boy I told you
ไรวะ อ่ะขอดูหน่อยน้อง ไม่เคยเห็นเหมือนกันเขาเอาเป็น stance อะไรอ่ะ execute เขา stance execute ขอดูหน่อยครับ อ้าวเจอบอร์ดพี่ไปดิ มันต้องเท่มากๆแน่เลยวะ
ทำไมเลือดกูเหลือศูนย์ไวจังวะ
ไอ้เหี้ยมัน
มาช่วยแล้วนะมะ
มันมันเท่จริงว่ะปื้ม
ไปดูไลฟ์ด้วย
มันเท่จริงว่ะไอ้มันกระทืบพื้นหายไปเลย What the fuck
บอร์ดหน้ามาเวลอะไร
บอร์ดเวลเก้า
เวก้ามีตัวละครแปดตัวสู้ตัวเดียวไม่ได้นะ
จะสู้ได้ไงเหี้ยมันกระโดดกระทืบกูลอยขึ้นบนฟ้าหายไปหมดทั้งสนาม นี่เท่ว่ะ
ไม่จัดบอร์ดให้มันเก่งๆวะ
มันกระโดด
ยื้ออีกสักนิดหนึ่งกูก็ถึงแล้ว
มันกระโดดทับปุ้มไม่จะแพ้เลยคาตาอันนี้ต้องลงคลิปปะจริงๆอันนี้มันเก่งจริงๆผมว่าบอร์ดผมเวอร์
กูจะไปโดนกระทืบอีกคน
นอกคือถ้าพูดแบบแฟร์ๆเลยปกติบอร์ดคาตามันก็จบโรงเรียนเจ็ดนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้มันเวอร์เวอร์กว่าคาตาทั่วไปเพราะว่าผมมีทั้งตะหลิวผมมีทั้งกระทะตะหลิวผมเอามาเป็นโรงเรียนกระทะผมมาเป็น execute เออผมสุดสุดทุกอย่างของคาตาโรงเรียนเจ็ดสุด
แล้วก็ได้สมบัติแบบคิติคอล
เออสมบัติแม่งได้หลังจากคาตาสามอะสมบัติพี่ได้รัวๆเลยเว้ยแม่งได้ตัวละครสี่บาทห้าบาทสี่บาทห้าบาทสี่บาทห้าบาทถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่ จริงๆสิ่งที่มีประโยชน์คือ item เว้ยถ้าแม่งได้ item รัวๆแม่งโคตรมีประโยชน์เลย item ก็ได้แต่ว่านานๆทีได้ส่วนมากแม่งได้แต่ตัวละครเมื่อกี้ปื้มเจอบอร์ดใครอ๋อบอร์ดอยู่นี่อ๋อมันขายบอร์ดหาช่วยเพื่อนหารีซินได้ด้วยเมื่อกี้ปื้มบอกทำรีซินสามดาวมีกูตัวหนึ่งกู
ในถามอีกเหรอ
warp ไปดูปุ๊บอ้าวแม่งมีดุ๊บ คือผมไม่รู้ว่าหลีซินเปลี่ยน stance ผมคิดว่าเปลี่ยน stance มันน่าจะเปลี่ยนท่าด้วยนะ ไม่งั้นหรือว่าไม่เปลี่ยนวะไม่รู้อะเออใครที่รู้ก็ไม่ต้องพิมพ์บอกนะไม่อยากรู้นะครับ อย่างเมื่อกี้เขาเลือก stance execute มาซึ่ง stance execute คือการกระโดดทืบแล้วเมื่อกี้เขากระทืบทีเดียวแม่งหายหมดเลยตูมเยี่ยบอลกูลอยขึ้นสนามหายหมดเลยเท่ดิเยี่ยคาตาพี่แม่งแบบปรึ๊บปรับปรึ๊บปรับปรึ๊บปรับ ปื้มว่าไง คาตาพี่แบบปัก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 
แต่ผมได้ใช้ Final Essence โดยที่ไม่ต้องขายบอร์ดแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ใช้ปะ
ใช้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 สองใช้ใช้
เออใช้นี่มา ถ้าผลไม้เปลี่ยนไปเป็นอะไรคาเทนเต้อะอเอาอ่ะ
ชินมิฮวใช้ใช้มิฮวชิน คาเซนเต้เป็น เป็นไอ้นี่แทงซิล่า ปาดออกเอาพอ
ใส่อะไร
กูกูแทงล้วนขนาดนั้นออเอาหำไม่
แม่งกวนส้นตีนไว้คาเทนเต้อะเวลาใส่ของแท้งแม่งชอบเป็น all out เวลาใส่ของ damage ให้แม่งแล้วแม่งก็ detect เป็นอย่างอื่น ผมว่าคาเทนเต้อะเขาปรับรูปแบบผลไม้ได้แล้วนะ อย่างปัจจุบันตอนเนี้ยผลไม้มันเริ่มฉลาดขึ้นอย่างเช่นผลไม้โรงเรียนอ่ะต้องเปิดโรงเรียนห้าถึงจะได้ Star Student หรือผลไม้ Star Guardian ใช่ไหมต้องเปิด Star Guardian สี่ถึงจะได้ผลไม้ Star Guardian ซึ่งคาเซนเต้อะฉลาดได้แล้ว แบบอ่าแบบเหมือนแบบอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นถ้าใส่ของ damage การันตี all out ถ้าใส่ของ tank all out อาจจะมีแต่แบบไม่ใช่ตัวเลือกแรกแน่ๆอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยปื้มใส่ไปปุ๊บ all out โผ
พอพอ
จะโยนมันทิ้งทุกๆอย่าง อยากจะหนีหนีไปให้ห่าง ไม่ให้เหลือ